โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขอเรียนนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานของหน่วย ในห้วงเดือนสิงหาคมดังต่อไปนี้ งานด้านการแพทย์ การพยาบาล ณ ที่ตั้งปกติ มีผู้รับบริการจำนวน สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย งานด้านการแพทย์ การพยาบาล ออกปฏิบัติงาน สิบเอ็ด ครั้ง ผู้รับบริการจำนวน หกร้อยเจ็ด ราย งานด้านการพยาบาลอื่น ๆ จัดชุดพยาบาลสนับสนุนเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลพร้อมรถพยาบาล ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สอง ณ มทบ สองเจ็ด วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดการสอนทบทวนการทำหัตถการ ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยพยาบาล ที่ปฏิบัติงานนอกเวลาราชการห้องฉุกเฉินจำนวน สิบสอง ราย ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีม เอ็ม เอ็ม แคส โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า นำโดยพันเอกสมชาย อมรประภัสชัย ผอ.โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า เข้าเยี่ยมครอบครัวกำลังพล หลังจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อประเมินสุขภาพจิต และช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวกำลังพล ที่ได้รับผลการกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมทั้งประสานความช่วยเหลือทางจิตใจ ให้ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ตามนโยบายกองทัพบก หวังผลเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาว ให้สามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป ณ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบเก้า สิงหาคม จัดสอนเพิ่มพูนทักษะพลเปลของพลทหาร ผลัดที่ หนึ่งทับหกแปด เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องและปลอดภัยต่อผู้รับบริการ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม จัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้บริหารการพยาบาล เรื่องการสร้างพลังงานอำนาจทางการพยาบาล วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สนับสนุนเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลพร้อมรถพยาบาลและพลขับ ภารกิจฝึกการยิงปืนด้วยกระสุนจริง ประจำสนามยิงปืน หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สอง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม จัดอบรมชี้แจงแนวทางการเปิดใช้งาน ห้องหัตถการในกลุ่มผู้ป่วยบัตรทอง และประกันสังคมให้กำลังพล ยี่สิบแปด สิงหาคม จัดการสอนทบทวนการพยาบาล ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยพยาบาล ที่ปฏิบัติงานนอกเวลาราชการหอผู้ป่วยใน ณ หอผู้ป่วยในโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช งานด้านส่งเสริมสุขภาพ ในวันที่ หก สิงหาคม ทีมส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ร่วมกับประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขารสิบหกพันสาม เข้าเยี่ยมครอบครัวกำลังพล หลังจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อประเมินสุขภาพจิต และช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวกำลังพลที่ได้รับผลกระทบ พร้อมทั้งประสานความช่วยเหลือทางจิตใจ ให้ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ตามนโยบายกองทัพบก ณ บ้านเลขที่ แปด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบัวคำ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด และในวันที่ เจ็ด สิงหาคม เข้าเยี่ยมกำลังพลหลังจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อประเมินสุขภาพจิต และช่วยเหลือเยียวยากำลังพลที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว พร้อมทั้งประสานความช่วยเหลือทางจิตใจ ให้ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ตามนโยบายกองทัพบก หวังผลเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาว ให้สามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป ณ บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสองทับเก้า ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน หนึ่ง ราย และหน่วยรอ สิบหกพันหนึ่ง ค่ายประเสริฐสงคราม จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน ห้า ราย งานด้านเวชกรรมป้องกัน วันที่ เจ็ด สิงหาคม แผนกเวชกรรมป้องกัน ได้ดำเนินการให้คำแนะนำสุขภาพผู้ต้องขัง และตรวจเขตสุขาภิบาล พร้อมให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่เรือนจำมทบสองเจ็ด วันที่ สิบแปด สิงหาคม แผนกเวชกรรมโรงพยาบาลค่าย ร่วมกับโรงเรียนอนุบาลค่าย ได้ดำเนินการสุขศึกษาเด็กปฐมวัย เพื่อป้องกันโรคมือเท้าปาก ซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กเล็ก และมักพบการแพร่ระบาดในโรงเรียนอนุบาล โดยมีนักเรียนจำนวน สามสิบ คน งานด้านวิชาการ งานพัฒนาคุณภาพ และงานตามนโยบายผู้บังคับบัญชา สอง สิงหาคม พันเอกสมชาย อมรประภัสชัย ผอ.โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จัดกำลังพล ร่วมพิธีฌาปนกิจศพ สิบโทต่อพงษ์พันดวง ที่ได้สละชีวิตปกป้องอธิปไตย จากเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ณ วัดสุริโย บ้านกำแมด อำเภอกุดชุม จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบสอง สิงหาคม พลเอกสมชาย อมรประภัสชัย ผอ.โรงพยาบาลค่ายและคณะข้าราชการนายทหาร ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารสโมสรนายทหารค่ายประเสริฐสงคราม มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด พลเอกสมชาย อมรประภัสชัย ผอ.โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นประธานในพิธีส่งกำลังพลปฏิบัติภารกิจ ร้อยช ชกไทยเซาท์ซูดาน ผลัดที่ หก จำนวนหนึ่งนาย คือสิบเอกสุทธิดาจุนบุรม พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาท และมอบสิ่งของบำรุงขวัญ ให้กับกำลังพลที่จะออกปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ ของสหประชาชาติ ณ สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน วันที่ สิบห้า สิงหาคม พลเอกสมชาย อมรประภัสชัย ผอ.โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มอบสวัสดิการชุดเครื่องแบบสนาม คนละหนึ่งชุด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลต่อไป วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พลเอกสมชาย อมรประภัสชัย ผอ.โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จัดอาหารมื้อกลางวันให้กับกำลังพลโรงพยาบาล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากร อีกทั้งเป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ในเรื่องการดูแลสวัสดิการของกำลังพลทุกนาย ให้มีสวัสดิการความเป็นอยู่ที่ดี เป็นไปตามนโยบาย คนสำราญงานสำเร็จ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม แผนกแพทย์ทางเลือกปฏิบัติงานออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว โครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข และสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน จัดชุดแพทย์แผนจีนออกหน่วยฝังเข็ม บริการประชาชน ณ โรงเรียนบ้านบึงโดนรัฐราชอนุสรณ์ บ้านบึงโดนหมู่ ห้า โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้นำส่งกำลังใจน้อยๆจากนักเรียนโรงเรียนอนุบาลค่าย สู่พี่ๆทหารที่กำลังป้องกันประเทศชายแดน โดยได้เขียนเป็นจดหมายและรูปภาพ ฝากส่งพี่ๆทหารเสนารักษ์ที่เดินทางลงตรวจเยี่ยมพื้นที่กำลังพล ที่อยู่พื้นที่ชายแดน อำเภอกันทรารักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม จัดพิธีประดับยศให้แก่กำลังพลของหน่วย ซึ่งได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้น จากยศสิบเอกเป็นจ่าสิบตรีจำนวนหนึ่งนาย วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ขอรับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากศูนย์พัฒนาประมง จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน สามสิบ ถุง เพื่อนำมาปล่อยในอ่างเก็บน้ำ บริเวณหน้าโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า เพื่อการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ ตลอดจนเป็นการปรับสมดุลแหล่งน้ำ ระบบนิเวศให้อุดมสมบูรณ์ โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขอเรียนจบการนำเสนอค่ะ